Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ Bunny รถเมล์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมกะบางนาค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้าน แต่ว่าหารถไม่เจอก็เลยเดิน งงๆอยู่ว่า อยู่ตรงไหนเราจำไม่ได้ แล้วก็หาเพื่อนคุยด้วยก็เลยอัดวิดีโอหาคนคุยกับเราดีกว่า รถเราอยู่ไหนวะ ยังเดินงงๆอยู่ รถอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นล็อกหน้าไม่รู้ใช่ปะ อยู่ตรงนู้นแหละ อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงฝนตกดังมากเลย ไม่รู้ว่าขับรถกลับบ้านจะได้หรือเปล่าเนาะ ยังเดินหารถอยู่ มาคนเดียวเดินคนเดียว ซื้อของคนเดียวด้วย วันนี้เอาแหวนมาเปลี่ยนไซส์ นู่นๆเราเจอรถเราแล้ว เจอรถแล้วกลับบ้านก่อนนะ บาย